อ่ะแม่ค่ะล่าสุดวันเกิดน้องโตเกียวเป็นไงบ้างคะ
ค่ะค่ะ ก็ อบอุ่น
เออ
จัดแบบสบายสบาย
เออ
ของขวัญชิ้นใหญ่มาก
ใช่ก็ที่จริงบางคนก็บอกว่าน้องขับรถเป็นแล้วเหรอที่จริงมันก็เป็นของขวัญให้ครอบครัวแหละแต่เราก็เหมือนเอามามอบในวันเกิดลูกส่วนมากก็จะใช้
อืม
ส่งนาริตะไปโรงเรียนอาจจะพาลูกไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวไปเดินทางอะไรเงี้ยเราก็ใช้
อืม
รถคันนี้เลยให้แบบเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวให้กับลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างโตเกียว
ก็แบบอบอุ่นน่ารักเราไม่ได้จัดอะไรแบบเยอะจัดที่บ้านเอาเวทีเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
<laughs> อืม
ชวนเชิญญาติพี่น้องแล้วก็ทีมงานอะไรมากินข้าวกันมาฟังเพลงกันอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่มันก็มีดราม่าเบาๆแม่พอไม่ให้แบบรถ5 ล้านเขาก็เลยถามว่าทางฝั่งคุณพ่อให้อะไรน้องบ้าง
อืม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันแต่เห็นคุณพ่อเขาก็จัดให้ลูกก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแล้วก็น่าจะซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะเพราะว่าที่จริง
อืม
พ่อแม่ลูกเงี้ยเขาก็เหมือนตอนที่เราอยู่ด้วยกันเราก็ซื้อโน่นซื้อนี่ให้กันอยู่แล้วครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องการอะไรน้องก็ยังเล็กอยู่อย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อเขาก็คงน่าจะมีอะไร
อืม
ให้ลูกวางแผนอนาคตอยู่แล้วแหละค่ะใช่
อืมจริงๆเรื่องแบบนี้เราก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับทางพ่อเขาเลยถ้าแบบวันเกิดลูกวันสำคัญอะไรเงี้ย
ก็ คุยแบบว่า เรื่องลูกเรื่องเรียนน้องโตเกียวอะไรเงี้ยเหมือนมารับไปวันเกิดพ่อแล้วก็
อืมอืม
จะเอามาส่งวันนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
เหมือนวันเกิดลูกแบบได้เจอคุณพ่อปะ
ไม่ค่ะไม่ได้เจอพ่อก็ไม่ได้มาเขาก็เหมือนแบบจัดให้ลูกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่อวยพรอะไรลูกไหมคะ
ไม่นะ เหมือนส่วนตัวเหมือนแชทมาส่วนตัวเงี้ยไม่มีค่ะไม่มีแต่วันเกิดคุณพ่อคุณแม่ก็อวยพรปกติอวยพรหน้าเฟซแล้วก็อวยพรส่วนตัว
อืม
ปกติ ค่ะ
ถึงเรื่องเรียนแม่ ทางคุณพ่อบอกว่าอยากจะให้น้องนาริตะไปเรียนที่ขอนแก่น
อือฮึ
อันนี้เรามีความเห็นยังไงคะหรือว่าได้คุยกันแล้ว
คุยกันแล้วค่ะคุยกันแล้วเรื่องนี้คุยกันแล้วก็ตกลงแล้วสรุปแล้วว่า น้องต้องมาเรียนที่ กรุงเทพปทุมประมาณนี้
อืมอืม
ที่จริงก็คือแพลแพนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
เออ
ไม่ใช่ว่าพ่อเขาจะไปเรียนขอนแก่นแล้วคุณแม่จะต้องเอาลูกมาเรียนที่ กรุงเทพอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ที่จริงเรื่องเรียนเราวางแผนไว้แล้วตั้งแต่ก่อนที่เราไปขึ้นบ้านใหม่ที่พัทยาแม่ก็เคยไปเปรยว่าคือจะให้ลูกมาเรียนที่พัทยาอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ดูแล้วคืองานเราอะเวลาเราเดินทางมันสะดวก สบายจริงๆก็คือกรุงเทพปทุมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบ้านแพรวก็อยู่ลำลูกกาใช่ไหมที่ปทุมอย่างเงี้ยเราก็มองหาโรงเรียนที่จริงโรงเรียนเรา
อืม
ก็มองไว้แล้ว 3-4 ที่อย่างเงี้ยค่ะดูไว้แล้วเหมือนกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเราจะให้ลูกเราลงที่ไหนดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงจริงๆลงตัวแล้วใช่ไหมไม่มีแบบขัดแย้งกันเรื่องแบบ
ไม่มีขัดแย้งค่ะไม่มีขัดแย้ง ไม่มีขัดแย้งแน่นอนเพราะว่า ก็คุยกันแล้วโทรคุยแล้วใช่ค่ะ
ณตอนนี้คือแม่เป็นหลัก
แม่เป็นหลักแน่นอนค่ะเป็นหลักแน่นอนใช่เพราะว่า เราก็เลี้ยงมาเนาะป้ากับลุงเป็นคนเลี้ยงหลักๆอย่างเงี้ยแล้วลูกก็อยู่กับเราโอ้ยไม่ได้ใจขาดแน่นอนถ้าลูกไปอยู่ที่ไกลเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนติดลูก ติดลูกแล้วพ่อเขาก็รู้อยู่แล้วว่าแม่ติดลูกมากแล้วก็ มันแฟนคลับอะไรเขาก็รู้ว่าเวลาถ้าแพรแบบเลิกงานเสร็จก็จะรีบกลับไปหาลูก
อืม
อย่างเงี้ยคือมัน ห่างไม่ได้
อย่างค่าเทอมค่าอะไรคุณพ่อเขาก็ต้องช่วยจ่ายเนอะ
ตัวนี้ก็ต้องที่จริงคำว่าพ่อแม่ก็ต้องช่วยกันค่ะแต่ใดๆคือก็น่าจะไม่มีปัญหา ก็ถ้าได้เรื่องเรียนสรุปแล้วว่าลงที่ไหนแต่แม่ดูไว้แล้ว เรื่องค่าเทอมก็จะมีความแตกต่างกันไปตามสถานที่แต่ให้เรียนนานาชาติค่ะนานาชาติ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วคุณพ่อมีสิทธิ์หมายถึงว่าพามาเจอน้องอะไรยังไง
อยาก
ต้องมาค่ะต้องมาแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกว่าโรงเรียนนี้นะคุณพ่อแพรก็ต้องบอกว่า
บ้าง
พ่อโรงเรียนนี้นะแล้วพ่อก็ต้องมาวันไหนที่มอบตัวเอาลูกไปมอบตัวพ่อก็ต้องมารับรู้
อืม
รับคือทุกอย่างทุกขั้นตอนที่เกี่ยวกับลูกอะค่ะพ่อก็ต้องรับรู้ด้วยอันนี้แม่ไม่ปิดกั้นแน่นอนเพราะ
อืม
จริงๆหลังบ้านตอนนี้เราคุยกันปกติเลยใช่ไหมคะ
ว่าเราก็คุยกันแล้ว คุยเรื่องลูกค่ะ เรื่องลูกคือปกติ
เพราะว่าหลายคนก็มองว่าแบบยังพูดแบบแซะต่างฝ่ายต่างแซะ
เออ
ใช้กันอะไรอย่างเงี้ย
กันอยู่อะไรแบบ
ไม่ได้แซะนะแพรไม่ได้แซะนะเรื่องเพลงที่ปล่อยไปฉลองโสดมันก็เป็นเพลงที่ทำไว้นานแล้วนะทำไว้โน่นอ่ะเพิ่งมาปล่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพลงนี้อาจารย์เขาก็เขียน มานานแล้วก็สืบได้เพราะว่าเพลงนี้เขาเขียนมานานมากอาจารย์มือเบียดเป็นคนเขียนเนี่ยค่ะไม่ได้เกี่ยวกับว่า จะแซะหรืออะไรคือไม่เกี่ยว
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของสิทธิ์การเลี้ยงที่มีปัญหากับสิทธิ์การดูแลลูกอยู่ตอนนี้ก็คือลงตัวแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง
ขึ้นศาลขึ้นลงขึ้นศาลเลย
ขึ้นศาลก็ให้เป็นกระบวนการตามศาลหมายถึงว่าตอนที่ลูกคลอดน่ะพ่อเขาไม่ได้เซ็นเป็นรับรองบุตร
อืม อืม
ไม่ได้เซ็นแล้วทีเนี้ยพอเราแยกกันใช่ไหมคะพ่อเขาก็ต้องการความชัดเจนก็ฟ้องไปตาม ก็ฟ้องไปตามกฎหมายแล้วก็ดำเนินกันไปตามกฎหมาย
อืม
ก็ ส่วนก็คือพ่อเนาะเรายังไงก็เป็นพ่อยังไงก็เป็นแม่อยู่แล้วอันนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะใช่
แล้วเขาได้การเขาเรียกเขาเรียกได้เข้ามาเป็นยืนยันความเป็นพ่อหรือยังคะได้เซ็นอะไร
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ในกระบวนการอยู่ค่ะยังไม่ได้เซ็น
ไม่ได้รับรองบุตรหมายถึงไม่มีชื่อพ่ออยู่ในใบเกิดลูกใช่ไหม
แต่เรื่องการดูแลต่างๆ
ใบเกิดก็ชัดเจนว่าเขาเป็นพ่อแต่หมายถึงว่าในเรื่องของทางกฎหมายเอกสารที่มันชัดเจนนะคะ ที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือยัง
แต่ใน
เพราะว่าเราไม่ได้จดทะเบียนกัน
เรื่องการดูแลอะไรไม่ได้มีปัญหา
ไม่มีปัญหาค่ะไม่มีปัญหาก็คือพ่ออยากมาหาลูกตอนไหนก็ได้เราไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้ว แต่ก็คือนาริตะก็เรียนจันทร์ถึงศุกร์เงี้ยถ้าพ่อจะมารับไปเสาร์อาทิตย์ก็ได้แต่โตเกียวก็คือเขาไม่ได้เรียนเขาก็อยู่กับป้าทุกวันอยู่กับลุงทุกวันพ่ออยากมาหาตอนไหนก็ได้ค่ะใช่
อันนี้ก็คือตกลงกันได้แล้วใช่ไหมเรื่องสิทธิ์การเลี้ยงดู
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาค่ะเรื่องลูกก็ถ้าเกิดถ้าณปัจจุบันก็ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องเรียนเราก็คุยกันชัดเจนแล้วว่า ที่จริงพ่อก็อยากให้มาเรียนขอนแก่นนะ แล้วแม่ก็บอกว่าแต่แม่ดูโรงเรียนให้ลูกแล้ว ก็เลยอ้าวแล้วใครจะดูแลก็ป้ากับลุง
แล้วเรายอมไหมคะถ้าสมมติว่าเขาอยากให้ไปเรียนที่ขอนแก่น
มันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าลูกมันอยู่กับเราอะเราเป็นคนติดลูก ไม่ได้ค่ะไม่ได้ แต่ถ้าเขาโตแล้ว
ถ้าเขาเลือก
ลูกโตแล้วถ้าเขาบอกว่าแม่อยากไปอยู่กับพ่ออยากไปเรียนขอนแก่นอยู่กับพ่อเอาได้อันนี้ได้เราให้สิทธิ์ลูกเต็มที่ให้ลูกเลือกเลยว่า โตแล้วอ่ะ ความคิดเขา เขาอยากอยู่ตรงไหนที่ไหนตัวนี้แพรจะไม่ control ลูกจะไม่บังคับจะไม่อะไรแล้วแต่เขาเลยให้เขาโตก่อน อันนี้ไม่ปิดกั้นแน่นอนค่ะ
แล้วในเรื่องของ
ที่มีประเด็นเรื่องขายสมบัติออกมา
ทรัพย์สิน
ใช่
อืมเขาบอกให้เรา
มัน ทรัพย์สินต่างๆมันก็เป็นชื่อของใครของเราอยู่แล้วเราไม่ได้เก็บเงินด้วยกันตั้งแต่แรกธุรกิจบริษัทห้างหุ้นส่วนมันก็แยกกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ให้มันเป็นไปตามเอกสารทางกฎหมายแล้วกันค่ะ
เรื่องนี้ได้คุยกับเขาไหมคะเพราะเขาก็ยังพูดอยู่ว่าแบบเออไลฟ์อะไรก็แบ่งสมบัติแบ่งสมบัติขาย
เขาบอกว่าเข้าใจว่ามันแปลงเป็นสมบัติหมดแล้วมันไม่ได้เป็นเงินสดก็ขายแล้วก็มาแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ชัดเจนว่ามันเป็นชื่อของใครตั้งแต่แรกแล้วก็การบริหารงาน เรื่องของธุรกิจก็ของใครของเราอยู่แล้วแต่เรื่องของไลฟ์นาริตะไลฟ์อย่างเงี้ยมันก็เป็นส่วนของบริหารวงแล้วก็ให้ลูก ถ้า ไม่สบายใจแพรวยินยอมที่จะเซ็น เขาเรียกว่าอะไร พินัยกรรมให้ลูกทั้งสองคนได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับศาลค่ะให้มันเป็นเรื่องของศาลเนี่ยเขาตัดสินเอง
แต่ว่ายังไม่ได้มีการคุยกันมาตกลงกันตัวเออ
ไม่มีการยังไม่มีการเรียกไก่
ยังค่ะยัง ตรงนั้นก็เป็นกระบวนการของทางของศาลค่ะ
และนะวันนี้ไปแล้วก็คือเหมือนชีวิตลงตัวขึ้นไหมหรือว่าสบายใจมากขึ้นที่
ตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ อยู่กับลูกไปทำงานไปเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรงานก็ปกติก็รับงานปกติอย่างเงี้ยค่ะก็เตรียมเปิดวงเตรียม คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลแล้วก็เตรียมซ้อมเหมือนเรามีกิจกรรมที่เราทำ แสงทอง on tour สัญจรเราก็ทำไปเพื่อความเป็นอยู่ของทีมงานอย่างเงี้ยค่ะครอบครัวแล้วก็ happy ค่ะอยู่กับลูกๆอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวป้าลุงอย่างเงี้ยก็ดูแลลูกให้แบบเราก็สบายใจอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอนาคตมีคนอยากดูแลเราเราพร้อมเปิดดูแล
ยังค่ะยังดูแลตัวเองได้ค่ะ <laughs> ดูแลตัวเองได้ไม่เป็นไรก็ให้มันเป็นเรื่องของเวลาตอนนี้เรา happy กับการที่เราอยู่ตรงนี้อยู่กับลูกอยู่กับงานอย่างเงี้ยค่ะใช่
หรือว่าเราเข็ดกับครั้งเก่าคะแม่
มันเป็นวัฏจักรมากกว่านะคะถามว่าเข็ด หรือไม่เข็ดมันเฉยชามากกว่าตอนนี้มันรู้สึกว่ามัน รู้สึกเฉยกับความรู้สึกนั้นไปแล้วใช่ค่ะ
คือแค่กับมองความรักกับ
มันไม่รู้สึกว่าบางคนถามว่าบางคนถ้าเขามาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยเปิดใจหรือยังเงี้ยก็บอกตรงๆว่าไม่ได้เปิดค่ะคุยเป็นเพื่อนได้เป็นพี่เป็นน้องกันได้อย่างเงี้ย
แสดงว่าก็มีคนเข้ามาแบบเอ้ยมาทักทาย
มาทักทายอย่างเงี้ยอยากเลี้ยงข้าวได้นะ
อืม เราพอแบบนี้เรากลัวแบบ
เดี๋ยวพาทีมงานไปถล่ม
เออพอเราเพราะว่าเราที่เราไม่กล้ามีความรักเรากลัวโดนทัวร์ลงอีกหรือเปล่าอันนี้ไหม
ก็มีบ้าง
ถามว่าตอนนี้คือ ทำอะไรมันก็ทัวร์หมดแหละ
เออ
เราจะขยับนิดขยับนิดขยับหน่อยมันก็มีข่าวไปหมดแหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรามีใจเรายังไม่ต้องการอย่างนั้นค่ะ
อืมอืมอืม
เราเอาใจเราดีกว่าว่าใจเราต้องการแบบไหนเรามีความสุขแบบไหนมากกว่าค่ะซึ่งแพรเป็นคนที่ รักตัวเองรักครอบครัวรักองค์กร จุดไหนที่เราอยู่แล้วเราสบายใจเรามีความสุขเราก็จะนำพาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้น
อืม
ณปัจจุบันเหมือนเราเจอปัญหามากมายอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีสติว่า โอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราไม่สามารถที่จะไป control ได้หรือว่าไปแก้ไขในอดีตที่มันเกิดแล้วแต่ณปัจจุบันเราทำอะไรอยู่หน้าที่ของเราคืออะไรและเราจะดำเนินชีวิตไปยังไงให้เรามีความสุข แค่นั้น
อืม
ค่ะ
จากปัญหาที่มันผ่านมาเหมือนตอนนี้โอเคเราก็ฮิวตัวเองอยู่ได้แล้วเราอยากจะบอกคนที่เขาประสบปัญหาคล้ายๆเราหรือว่าอะไรยังไงในฐานะที่เราแบบผ่านมาก่อนแล้วก็แข็งแรงขึ้นแล้ว
ค่ะแพรก็อยากให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังท้อกำลังเจอปัญหาและอุปสรรคอยากบอกว่าปัญหาและอุปสรรคความทุกข์มันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่เราจะเข้มแข็งเราจะสู้กับมันได้ด้วยวิธีไหน เพราะฉะนั้นก็อยากให้กำลังใจว่าอย่าท้ออย่าเพิ่งท้อว่าอุ้ยฉันเจอเรื่องแค่นี้แค่นี้ให้ดูแพรวพราว <laughs> ให้ดูแพรวพราวก่อนว่าฉันเจออะไรมาบ้างและที่สำคัญและอีกอย่างคือคนเราไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบ 100% แน่นอนในชีวิตมันเหมือนวัฏจักรชีวิตมันจะมีช่วงทุกข์ช่วงสุข มันเป็นช่วงเวลาของมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปความอดทน ต้องสู้ต้องสตองแล้วก็ต้องรักตัวเองให้มากๆรักครอบครัวให้มากๆสร้างกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
แม่ค่ะขออีกนิดนึงตอนที่เราไปออกรายการคุยแซ่บเสร็จแล้วแล้วก็ทางฝั่งอดีตสามีมีการโพสเฟซบุ๊กคนก็เลยโยงว่าแซะกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรไหมคะ
ค่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ เขาอยากโพสอะไรก็โพสแต่เราไม่ได้รับรู้หรือว่าเราไม่ได้รับเอาในสิ่งนั้นมันเราก็ใช้ชีวิตไปมีความสุขมันก็ไม่ทุกข์แค่นั้นถึงใครจะโพสอะไรเราไม่สามารถที่จะไปห้ามเขาได้ หรือว่าใครจะคอมเมนต์อะไรเราไม่สามารถที่จะไปห้ามมือเขาได้ห้ามปากเขาได้ ถ้าคุณมีความสุขแบบนั้นคุณก็มีความสุขไปแต่ฉันมีความสุขในชีวิตฉันแล้วนะปัจจุบันฉัน happy ฉันเลี้ยงลูกฉันทำงานฉันมีอาชีพ ฉันมีงานทำฉันดำเนินชีวิตของฉันปกติสุขฉันมีความสุขแค่นั้นโฟกัสแค่นี้ค่ะถ้าเราจะไปเอาเรื่องนั้นมาคิดว่าเอ๊ะ คนนั้นว่าให้เราหรือเปล่าคนนี้ว่าให้เราหรือเปล่าอันนี้ไม่มีความสุขค่ะ ไม่มีความสุข
แสดงว่าตอนนี้คือเราก็คือปล่อยวางเรื่องนี้แล้วเพราะก่อนหน้านี้เราก็เคยไปแบบท้าชนกับพวกปากแจ๋วกับเราเหมือนกัน
ใช่ ใช่เราส่วนมากแพรก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่บางทีอารมณ์เนาะคนเรามันก็ต้องมีบ้างแหละมันก็ต้องมีบ้างแหละแต่ทุกวันนี้คือขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่อุตส่าห์มาติดตามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพลงฉลองโสดอะไรเงี้ยที่เราปล่อยไปใช่ไหมไม่เห็นจะเพาะเลยอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่แบบเข้ามาฟัง
อืม
ก็มีคอมเมนต์โน่นนี่นั่นฟังเยอะๆนะด่าแล้วเข้าช่วยมาฟังด้วยจะได้ด่าถูกว่าจะด่าไปยังไง
เขาแบบวิวเลยนะ
แต่ว่าวันเวลามันทำให้เราแบบสตรองขึ้นจากที่เคยไปใส่ใจคำด่าก็คือปล่อยไป
ใช่ค่ะเรารู้สึกว่าจากที่เราเคยเจอมันมรสุมมันลงมาที่เราแบบบึ้มเหมือนระเบิดลูกใหญ่มากแต่พอมาจุดนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราต้องขอบคุณตัวเราเองที่เรานำพาร่างกายและจิตใจอันบอบช้ำ
อืม
เหมือนโดนแบบแผลทั้งตัวแล้วแบบว่าลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเราลุกขึ้นมาด้วยตัวเราเองเราผ่านจุดนั้นมาได้นะเราขอบคุณตัวเองมากและมันจะทำให้เราแกร่งมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นไม่ว่าจะเจออะไรปัญหาดราม่าอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะอยู่กับมันได้ เราสามารถที่จะข้ามผ่านจุด อุปสรรคต่างๆได้และเราสามารถที่จะ เอานำมาสอนลูกหลานเราได้ว่าหนูถ้าหนูเจอแบบนี้อะไรเงี้ยเหมือนน้องเพลงพิมรดาอย่างเงี้ยค่ะนางก็อยู่ได้เพราะว่าคำสอนที่เราบอกคำพูดที่เราบอกว่า หนูเจอดราม่าน้องคือน้องเด็กเนาะแล้วน้องก็ร้องไห้อย่างเงี้ย เฮ้ยหนูดูแม่สิเนี่ยยังไม่เป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยเหมือนเราสร้างกำลังใจให้น้องน้องมันก็ผ่านมาได้ทุกวันนี้เป็นยังไงลูกเนี่ยแม่สบายมากเลยขอบคุณมากที่แม่ให้กำลังใจแล้วก็ พูดในเชิงแบบ ยังไงล่ะสอนน้องว่าหนูต้องรับมือแบบนี้นะลูกนะลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงเราก็บอบช้ำมาเยอะค่ะ
เราทำยังไงพอสอนคนอื่นได้ไหมไอ้ที่เวลาคนด่าเราก็ขอบคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องฮิวใจตัวเองยังไงบอกตัวเอง
คือเราต้องมองให้เป็นกลางอะค่ะว่าคนเราอะเราจะให้คนมารักเรา 100% คนล้านหนึ่งจะให้เขามารักเราทั้งหมดเลยมันคงเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีคนรักคนเกลียดอยู่แล้วถ้าปกติถ้าไม่มีดราม่ามันก็มีคนที่ไม่ชอบเราอยู่แล้ว คนรักคนเกลียดคือมันเป็นเรื่องปกติแล้วช่วงไหนที่มันเป็นดราม่าเรามีข่าวเราต้องยอมรับมันว่า เหมือนมีข่าวดราม่าใช่ไหมมันเป็นเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เรากระทำอย่างเช่น เหมือนเรื่องที่มันเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นจากตัวเราเพราะฉะนั้นเราจะ ไปโทษคนอื่นไม่ได้ เราก็ต้องโทษตัวเองด้วย
เองด้วยโทษตัวเราเองนี่แหละอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้จักโทษตัวเองด้วยนะว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่า ก็เพราะเรานี่แหละไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นแล้วโอเคเรา มา คิดใหม่ทำใหม่ ทำยังไงจะฮีลใจตัวเองได้ทำยังไงเราจะ มีสติได้แล้วก็ดำเนินชีวิตปกติสุขได้เงี้ยค่ะ โอเคค่ะ